โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอดเวอร์ชัน 1.16.210 นะครับ อยู่กับผมเก้นะครับผม ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่าเสียงทำไมแปลกๆผม <laughs> เป็นหวัดนะครับผม โอเควันนี้เราจะมาทำอะไรอีก ซึ่งผมอยากจะมาบอก พื้นที่ตรงนี้ก็คือผมได้ทำการจะเปลี่ยนมาสร้างเป็น spawn monster นะครับผม โอเค ผมจะทำเป็น spawn monster เนาะ แต่ก่อนอื่นผมจะทำเป็นลิฟต์น้ำก่อนละกันนะครับผม ผมจะทำเป็นลิฟต์น้ำที่จะ ส่งตัวเราให้ขึ้นไป ที่ spawn ได้นะครับ โอ้ เดี๋ยวก่อน ขออนุญาต เมื่อกี้มือลั่นไง โอเค ก็จะประมาณ นี้หรือเปล่าวะ เดี๋ยว เราไม่ได้เอาขวานมาเลยเนี่ยฮะ ลืมขวานครับท่านผู้ชม เข้านี้เธอไง โอ้ดีมีเหล็ก แล้วเราก็เตรียมไม้มา โอเค crafting table เรายังไม่ได้ทำเลย stick โอเค เดี๋ยวเราทำขวานแป๊บนึงครับท่านผู้ชม โอเค ซึ่งอย่างที่ผมได้บอกไว้นะครับ ก็คือเราสุ่มพิกัด Nether มาเจอใน biome นี่ครับ ทะเล เจอทะเลครับ มันก็เป็นอะไรที่ดีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราทำเป็นลิฟต์น้ำ กันดีกว่าเนาะ โอเค ทำต่อขึ้น ก็น่าจะสูงหน่อยนะท่านผู้ชม ไม่จำเป็นต้องว่า เอ้ย เห็นผมเอาบล็อกอันนี้ ก็จะเอาบล็อกอันนี้ทำนะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับผม โอเค 1 2 3 4 เอาสัก 115 ก็แล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวเรา ทำลิฟต์ น้ำลงไปดีกว่า เอายังไงดี เราจะปลูกสาหร่าย ผมว่าเราต้องตายแน่เลยว่ะ เฮ้ยอย่าตายนะ <laughs> วิธีลงแบบนี้ผมจะตายไปเลยฮะ เอ้า แล้วทำไม แล้วก็ต้องต่อบันไดขึ้นไปเนี่ยนะ ทำไมพื้นที่ตรงนี้มันน้อยจัง เอ้า อะไรของมึงเนี่ย เราก็ทำการ ปลูกมาเลย เดี๋ยว แป๊บหนึ่งจะตาย หายใจแป๊บหนึ่งนะครับผม เฮ้ยเกือบแตก เกือบแตก เราต้องขุดประมาณตรง ไม่ดี สาหร่ายไม่น่าจะพอนะ โอเค เราต้องทำการ ลงมาตัดสาหร่ายเพิ่มนะครับ โอเค แล้วเราก็ขึ้นไป กูก็จะจมน้ำตายนะ โอเค ซึ่งถ้ามันยาวเกินเดี๋ยวผมก็จะน่าจะได้ตัดออกอยู่นะครับผม เดี๋ยวเรา ไปเก็บสาหร่ายกันเลย โอ้ยเนาะ ซึ่งอยากจะบอกว่าในอนาคตเราต้องมีการทำฟาร์มสาหร่ายแน่นอนนะครับ โอเค ลงเลย แล้วก็มาลง แล้วก็มาตกตรงนี้อีก โอ้ย กูละงึดแทนอบักควายเพียกเอ้ย เอ้ย น่าจะทันอยู่นะท่านผู้ชม นี่ นี่ โอเค ทำการลงไปเลยครับผม ลืมคำนึงถึงตอนลิฟต์น้ำลงมาท่านผู้ชมผมไม่ได้เอา อันนั้นมาด้วย โอเคเดี๋ยวเราเอา soul sand นะครับ soul sand อยู่ในทรายวิญญาณ ตัดไปเลย นี่แล้วก็พุ่งขึ้นไป นี่ครับผมได้ทำลิฟต์น้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราต่อมา1 2 3 4 5 6โอเคน่าจะต่อมาประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เอา dispenser มาเลย dispenser ต้องย่อก่อน โอเคไม่งั้นเสียแตกโอเคน่าจะวางประมาณนี้แล้วก็นับมา1นะครับผม3 4 5 6 7 8นะครับผม เหมือนกันนะครับ4 5 6 7 8ก็ทำ เป็นรูปแบบคล้ายๆฟันปลานะครับผม เหตุผลที่เลือกมาทำตรงทะเลก็คือเวลาเรา พลาดตกไงมันก็ได้ตกน้ำแล้วก็ไม่ตายดีนะครับผม โอเค นี่ครับทำรูปแบบนี้นะครับ นี่จะประมาณรูปแบบแบบคล้ายๆฟันปลานะครับผม ใช่ไหมเขาน่าจะเรียกว่ารูปแบบฟันปลาใช่ไหม ถ้าผม พูดถูกนะ โอเคเก็บ พี่แอ็ก เก็บไปก่อนนะครับผมโอเคนี่ นี่ครับผมชั้นแรกโอเค เอาไม่ได้เอาเตียงนอนมาอีก กำอะไรอย่างเงี้ย คือให้ท่านผู้ชมนะครับผม นำไฟมาปักด้วยนะครับเวลาทำนะ ไม่งั้นคุณอาจจะโดน monster เกิดแล้วก็ ระเบิดฆ่าคุณได้เลยนะฮะ นี่ครับทำมาประมาณนี้เลย โอเคแล้วให้ท่านผู้ชมก็ต่อขึ้นมา2นะครับ2บล็อกนะครับต่อขึ้นมา2บล็อก โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ ตรงนี้ก็ต่อมานะครับ แล้วก็วาง dispenser ไว้แบบนี้เหมือนเดิมนะครับผม โอเค ผมจะทำการวางไว้ตรงข้างนี้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมครับ นับมาครับ 8 บล็อกเหมือนเดิม 2 1 แล้วใช่ไหม 2 3 4 5 6 7 8 นะครับผม แล้วก็ทำในรูปแบบฟันปลาเหมือนเดิมนะครับ ผมลืมเอาน้ำมาเช็คครับว่ามัน ถูกต้องหรือเปล่านะ โอเค ก็จะ ได้มาในรูปแบบ นี้นะครับ นับก็8บล็อกนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ต่อมาเลย ก็ทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆนะครับผม ประมาณสัก10แผ่นนะครับ หรือว่า10ชั้นนั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเราต่อมา โอ้โห เกือบตก ปักไฟไว้สักหน่อยนะครับผม แล้วก็ต่อเหมือนเดิมครับ ขึ้นมาอีก 1 2 ชั้นนะครับผม แล้วก็วาง dispenser ต่อตรงนี้ ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ แล้วต่อมาก่อน 8 บล็อกครับ เหมือนเดิมนะครับ ย้ำเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องให้พูดมากนะ โอเค 1 นะครับ 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ปักท็อตก่อน รู้สึกว่าเห็นคนอื่นเขาทำแล้วเขาชำนาญกันมากนะ แต่เวลาผมทำทำไมมันช้าจัง ได้ชั้นที่เท่าไหร่วะเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะมี EP 2 EP 3 แน่เลย น่าจะนานอยู่นะครับผม วางผิดวางถูกเนาะ โอเค วางต่อเหมือนเดิมนะครับผม ต่อมาเลย ต่อมาเลย โอเค แล้วก็ทางนี้ก็ต่อเหมือนเดิมนะครับผม ต่อมา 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 โอเคครับผม ผมคิดว่า EP นี้เราก็น่าจะเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันใน EP หน้านะครับผม ถ้าใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม